ฉันคือสระ Yeah รูปร่างฉันเหมือนร่ม Yeah กับฝนอีกหนึ่งหยด รวมกันเป็นสระอี ให้ออกเสียงว่าอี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 เดียวฉันคือสระอี ให้ออกเสียงว่าอี เติมข้างบนอักษรแล้วคำอ่านตามมา โอ้ฉันคือสระอี ฉันคือสระอี เอาซอช้างมาใส่อ่านว่าชออีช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 ออีชีชออีชี ฉันคือสระอี ฉันคือสระอี เอาซอโซมาใส่อ่านว่าซออีซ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 ออีซีซออีซี ฉันคือสระอี ฉันคือสระอี เอาดอเด็กมาใส่อ่านว่าดออีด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 ีได้ดีได้ดี ฉันคือสระอี ฉันคือสระอี เอาตอเตามาใส่อ่านว่าดออีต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 อยตีตอยตี ฉันคือสระอี ฉันคือสระอี เอาปอปามาใส่เอาว่าฟออีฟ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 ออีฟีฟออีฟี ฉันคือสระอี ฉันคือสระอี yeah เอาหอหยิบมาใส่อุ้ยน่าจะไม่ดีคิดอีกทีเอาฮอนกฮูกมาผสมเป็นภาษาอังกฤษอ่านว่า he แปลว่าเขาผู้ชาย yeah he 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 แปลว่าเขาผู้ชาย yeah he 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 แปลว่าเขาผู้ชาย
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอให้เพื่อนๆเรียนเก่งๆทุกคนครับ